สวัสดีครับพบกับผมคนเล่นเกมนะครับ วันนี้มีตำนานมาให้ใช้เงินเปิดนะครับ นี่ครับผมตำนานทั้งหมด คือผมอยากได้เป๊ปกับอาชาวินนะครับ ยังไม่มานะครับ คือผมยังไม่มีเลย นี่ครับค่าเขาโหดกันอยู่นะ เนี่ยครับผม คือผมอยากได้สองตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตำนานมาผมก็ไม่ว่าอะไร แต่ขออย่าเป็นพาเวลเน็ตเวดละกัน เพราะว่าในทีมผมมีสามตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ ตัวแรกยังไม่ใช่นะครับ ทำไมมันดูแหลกๆวะ มาที่อังกฤษครับผม เบอร์สิบเจ็ด แมนยูครับ เฟสครับได้เฟสกับนาธานอาเก้นะฮะ ไปครับผม สองหมื่นห้าที่สอง ก็ยังไม่ใช่ตำนานนะครับ กดข้ามไปเลย ไปต่อกันเลยครับ มาดูกันครับ คือตอนนี้พื้นที่ว่างมีประมาณห้าสิบตัวนะฮะ เต็มทีมเมื่อไหร่ผมก็จะหยุดนะครับ ไปเรื่อยๆครับผม มาลองเข้ามาดูแล้วก็เปิดครับ เผื่อจะเป็นตำนานมาบ้าง จะมาไหม ขาวมาเลยครับ ไม่ใช่ครับผม ข้ามไปเลย จอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ ไปต่อกันครับ ขาว เปิดควายครับผม กับอังเดซินวาถ้าตัวไหนมาซ้ำผมเอาไปเทรดได้ผมก็จะเอาไปเทรดนะฮะ ไปข้ามไปครับผม ข้ามไปเลย เตลมันครับ อุ้ย ตำนานมาแล้วครับ ตำนานมาแล้ว เขาจะเป็นใครครับผม เท้าขวาครับ เท้าขวา ผมฟูฟูอย่างนี้ พาเวลเน็ตเวทแน่นอนครับผม นะ มาอีกแล้ว ตัวที่ไม่อยากได้นี่คือมาจริงมาจัง ตำนานมาอีกแล้วครับผม มาต่อกันเลยนะครับ ตำนานเรา ประตูครับโอลิเวอร์คานครับผม โอเคยังไงก็ได้ตำนานประตูมา ต่อกันเลยครับเผื่อจะมาอีก ไม่มาครับ มาไหม จะมาอีกไหมไม่มาครับผม ตำนานสิครับตำนานมาดี ยังไม่มาครับพระเจ้าซาลาตัน ต่อกันเลย ยังไม่มาครับผม ลีดยูไนเต็ด มาได้แล้วตำนาน ลูคัสโมล่า จะมาอีกไหมครับตำนานเรา ยังไม่มาครับผม เริ่มจะท้อแล้วครับเปิด ได้ตำนานอยู่สองตัวเนี่ย ก็ยังไม่มาครับ ยังไม่มาอีกเหรอ โอเคทีมเต็มครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับแล้วผมจะมาเปิดต่อนะครับจะมาหาเป๊ปนะครับขอบคุณครับ